สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการ BuyCOms
ทีวี
TV ครับผม
ครับผม
วันนี้
อะไรครับวันนี้มีอะไรมา
เรา มี Set Top Box
อะไร Set Top Box ผมไม่เคยยินคืออะไร
จาก อ่าเป็นเป็นกล่องสำหรับดูรายการดิจิตอลทีวีที่กำลังเป็นข่าวนี่แหละ
อ๋อที่กำลังดังใช่ไหมดิจิตอลทีวี
ใช่ที่กำลังดังใช่นี่แหละเขาเรียกว่า Set Top Box หรือว่าพูดง่ายๆก็อ่ากล่องดิจิตอลทีวีแล้วกัน
อือฮึ กล่องรับสัญญาณดิจิตอล
ใช่ครับผม
ประมาณนี้ใช่ไหมอ่ะถามจริงโทรทัศน์ธรรมดาดูได้ไหม
ดูได้ดูได้ครับผม
ดูได้ใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าต้องมีกล่องตัวนี้
ต้องมีตัวนี้
ใช
ถึง่จะดูได้
ใช่ถึงจะไม่ตกเทรนด์
ถ้าแบบต่อเสาอากาศธรรมดาไม่ได้ใช่ไหม
ต่อเสาอากาศธรรมดาผมไม่แน่ใจ
อ่าฮะ
ว่าจะได้ไหม แต่ว่าถ้าให้ชัวร์ที่สุด
อือฮึ
ต้องเป็นเสาที่รองรับดิจิตอลทีวี
อ๋อ
ครับผมเขาจะมีบอกว่า ดี วี บี ที ทู อันนี้ก็คือเป็น
อ่าโอเคคุณดูให้ใกล้กล้องดูนี้
ระบบการส่งสัญญาณแบบใหม่นะครับผม
อ่า ต้องแบบนี้ใช่ไหม
ใช่เมืองไทยเลือกใช้ระบบนี้
ถ้าเมืองไทยต้องอย่างนี้
ใช่ครับผม
อ่าซื้อมาแบบไม่มีพลาดแน่นอน
ใช่ครับผมแล้วสังเกตสังเกตนะครับ
ดูได้แน่นอน ครับ
คุณสังเกตนิดนึง มันจะมีน้องดูดีเนี่ยครับ
อ่าเป็นแบบเป็น อ๋อนี่คือน้องดีใช่ไหม
ใช่
อ๋อเป็นตุ๊กตาเป็นหุ่นนิดๆนะ
ใช่ใช่เป็นมัดคอตของเขา
ถ้าเมืองไทยต้องนี่เลย
นี่เลยครับผม
ต้องดูต้องเป็นตัวนี้สัญลักษณ์
คุณมั่นใจได้เลย
ว่าดูได้แน่นอนโอเค
ใช่ครับผม อันนี้เป็นรุ่น Strong Pop วันนะครับผม
ป๊อปวันใช่ไหมครับ
ใช่ผมจากของ Samart
สามารถโอเคสามารถ
ใช่ครับผม
Strong Pop One
ใช่ ก็ชื่อก็คุ้นหูกันดี
โอเค
อ่ะ เราลองมาดูข้างในมีอะไรบ้าง
ครับผมอะไรมั่งเนาะ
อ่า ตัวกล่องก็มี
กล่องประมาณนี้ใช่ไหมฮะอ่าให้ดูกล้องดูก่อนนี่ฮะดูกล่องหน้าตาประมาณนี้
ครับ กล่อง ใช้อะแดปเตอร์
อะแดปเตอร์มีอะแดปเตอร์นะครับ
อันนี้ มีรีโมท
รีโมทคอนโทรล
ครับผม
มีรีโมท
อันนี้ตัวรับสัญญาณรีโมทนะครับผม
อ๋อ ต้องใช้ด้วยสำหรับสัญญาณรีโมทนะฮะ
อ่า แล้วแต่ครับ
มีอันอื่นอีกไหมนอกจากตัวนี้ต้องมีอะไรอีก
อันนี้เป็นสาย
เป็นสายวิดีโอเออสาย
เอวี
เอ วี วิดีโอทั่วไป
ที่คุณบอกว่าใช้กับรุ่นเก่าได้ไหม นี่แหละครับ
อืม อ๋อต้นตัวนี้
แล้วก็รุ่นใหม่เป็นสาย เอช ดีเอ็มไอ
เอช ดี เอ็มไอ ก็เป็นตัวนี้
ใช่ครับผมเพราะว่าบาง
โอเค มีแค่นี้พอไหมหรือต้องมีตัวอะไรอีก
มีตัวอะไรอีกใช่ไหมครับ ก็เสาอากาศครับผมจะต้องใช้เสาอากาศด้วยนะ
ใช่ เสาอากาศใช่ไหม ใช่อ่ะโอเคตัวนี้เปล่า
อ่าครับผม
ตัวนี้เปล่าตัวนี้เปล่าเห็นใหญ่ๆนี่นี่ใหญ่มากตัวนี้หรือเปล่าโอเคตัวนี้เลย
ใช่เลยครับ ใช่ครับผมครับผมสามารถ ดี วัน เอ นะครับผมนี่แหละ
ต้องใช้คู่กันใช่ไหม
ใช่ครับใช้คู่กัน
ซื้อมาแต่ว่าซื้อมาเราต้องจะได้เป็นแพ็คคู่
ไม่ครับขายเขาขายแยกครับ
เอ้า ขายแยกเหรอ
ใช่ครับผม
อ่าโอเค
รู้สึกว่าจะราคาประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ บาทสำหรับกล่องตัวนี้
อ่าโอเค
เดี๋ยวผมแกะให้ดูว่ามันใหญ่ขนาดไหนสมราคาไหม
อ่าไม่แพงอ่าได้ได้ อ่าได้ได้ได้
อันนี้เป็นฐานรองของเขานะครับจะมีจะมีสองแบบ
ฐานรองใช่ไหมฮะ อ่าฮะ
จะมีสองแบบอีกหนึ่งคุณหยิบมาให้หน่อย
อ่ะ แบบนี้เปล่านี่ผมจิกไว้
ครับ อันนี้เป็นแบบตั้งอันนี้เป็นแบบแนวนอน
เนี่ย ครับ อ๋อ
ก็คือ
แบบแขวนหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับผม
อ่าโอเค
แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของเราว่าเราจะ
แล้วแต่แขวน
จัดตั้งยังไง
โอ้ใหญ่ห้าร้อยโอ้คุ้มดูคุ้ม
ใช่ครับผม
โอ้ดูใหญ่ดูคุ้มดูคุ้มฮะ
ใช่ครับ
โอ้หน้าตาประมาณนี้
นี่ เขาทำออกมารองรับอ่าดิจิตอลทีวีโดยเฉพาะ
อ๋อ
นี่แหละครับเป็นแบบนี้
วัสดุโอ้แข็งแรงอยู่ครับ
ใช่ใช่
โอ้ใช้ได้ใช้ได้วัสดุแข็งแรง
จะวางตั้งวางเอียงได้ครับ
อือฮึ เห็นไหม อ่ะ
เดี๋ยวตั้งให้ดู
เดี๋ยวลองตั้งให้ดู
อ่าแค่นี้ครับ
อ๋อก็จะประมาณนี้
ใช่
โอเค เป็นไงฮะกล้องจับได้ไหมครับ โอเคนะถือว่าโอเคเฮ้ยคุณจะมาโชว์แค่นี้เหรอ ไม่มีสาธงสาธิตให้ดูเหรอ
อ่ะ เดี๋ยวผมจะต่อ แล้วก็ลองสแกนหาขึ้นสัญญาณดูว่าถ้าเกิดเราไปซื้อหรือว่าแลกคูปอง
เออ เออ
อ่าคุณได้คูปองหรือยังเนี่ย
ไม่มีบ้านของตัวเองไม่ได้คูปองครับผม
ครับผมกล่องนี้ราคาไม่แพง
เออ อ่าฮะ
ก็คือประมาณหกร้อยเก้าสิบบาท
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณได้คูปองหกร้อยเก้าสิบบาทมา
อ่า
ก็มาแลกได้ฟรี
เอาได้ฟรีเลย
ฟรีเลยครับผม
โอเคเฮ้ยทำไมมันราคามันเหมาะอะไรเจาะอะไรขนาดนี้เนี่ย
ใช่ครับผม
มีนอกมีในกันหรือเปล่าเนี่ยเอออันนี้ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้
<laughs> อันนี้ไม่รู้นะครับผมอ่ะ
โอเคโอเคอ่ะ
โอเค
คุณจะเซตให้ดูเลยใช่ไหม
ครับผมเดี๋ยวเซตให้ดูแป๊บนึงนะครับผม
อ่ะโอเคไปเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง
ได้ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผม
โอเค อ่ะคุณมาประกอบยังไงเนี่ย
อ่า
อ่ะอะไรมั่ง
ต่อ
อันนี้เข้าตรงนี้ใช่ไหม
ปลั๊กไปเลยเสียบปลั๊กด้วยครับ
อือฮึ
อันนี้ไม่ใช้ นี่ทีวีรุ่นเก่า
ไม่ใช่ใช่ไหมเอาไป
ต่อเสาอากาศให้ด้วยครับ
อ่ะอันนี้ถามนิดนึง งองออย่างเงี้ยกับยาวๆมีผลเลยไหม
ไม่มีผลครับ
ไม่มีผลใช่ไหม
ใช้ได้เลย
อ่าโอเค ตรงไหนครับผมตรงนี้ตรงไหนเอ่ย
ตรงนี้ครับ
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ให้ดูนี่โอเค
แกะออกหน่อยก็ดี มันใสอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เนี่ย
อ่ะ
โอเค เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ใช่ไหมอ่ะไป
เอช ดีเอ็มไอ
นี่ก็เป็นรีโมทโอเค
อ่า
เสียบรีโมทเรียบร้อย โอเค
เป็นประมาณนี้
ปึ๊บ อันนี้คุณใส่ถ่านหรือยัง
คุณเสียบปลั๊กได้ยังเนี่ย
อ้าวยังไม่เสียเลยโอเคแป๊บหนึ่งเช็คถ่าน
เสียบปลั๊กให้ผมด้วย
โอเค ปรับได้ไหมเนี่ยโอ้โห อ่ะโอเคมันเป็นแบบม่านนิรภัยอ๋อมันจะนั่นหน่อยมันแบบป้องกันเด็กอ่ะน่าจะได้แล้วมายัง
อ๋อ เดี๋ยวผม reset ใหม่ reset ใหม่นิดนึง
อ่ะ
อันนี้ผมตั้งไว้อ่ะ
โชว์ให้เห็นโอเค อันนี้รีโมทใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ดีมากเลยนะเนี่ยแสดงว่าผมไอ้ตัวเนี้ย ผมเอาไปซ่อนที่ไหนก็ได้เพื่อความสวยงาม
ใช่ครับผม
ให้ผมแค่รีโมทก็ใช้ได้แล้ว
ใช่
โอ้
ตั้งล่วงหน้านะ
อ่ะลองดูผมหน่อยได้ไหม อ่าไหมอันนี้คือกำลังสแกนหรือเปล่าครับ
ใช่ครับผม นี่เป็นการสแกน
อ๋อเมนูภาษาไทยง่าย
ตัว ใช่มีเมนูภาษาไทยเข้าใจง่าย เขาจะบอกว่า
ครับ
ให้รับสัญญาณได้เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
อ่า คุณอาจจะหันหน้าหันหลังปรับมุมอะไรก็แล้วแต่
อือฮึ
โดยเสาถ้าอยู่กรุงเทพเนี่ย เสาเขาจะตั้งอยู่ตึกใบหยก
อือฮึ
รัศมีของเขาก็ส่งประมาณสักหนึ่งร้อยกิโลเมตร
โอ
ก็พยายามหันไปทางนั้นจะได้สัญญาณที่ชัด
้ อ๋อโอเค
อ่ะคุณลองหันดูมัน
โอเค อ่ะผมผมเข้าใจแล้ว
ได้ไหม อ่ะ ต้องได้มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถึงจะชัด
อ่าได้ไหม
อ่า
อ่าเดี๋ยวผมลอง
อ่ะลองหันไปอีกฝั่งหนึ่ง
อ่ะ
ปึ๊บ
คุณดิ
อ่า ได้ เจ็ดสิบสาม เห็นไหม เจ็ดสิบแปด
อ่า
แปดสิบ
อ๋อต้องดูสถานะตรงนี้เลย
ใช่ ดูบรรทัดล่างนี้เลยครับผม
อันนี้คือคำอธิบาย
ใช่ครับ
ต้องมากกว่าสี่สิบถึงจะชัด
ใช่ครับผม
โอเค
พอเราได้แล้วก็กดโอเคไป
ครับ
อ่า เขาก็จะทำการสแกน
อ๋อครับ
ช่องให้
โอ้ดู interface สวยงามเหมือนกันนะ interface ใช้ได้สวยงามดูง่าย
ใช่ ดูดูง่าย ดูง่ายครับผม ภาษาไทยด้วยที่สำคัญ
เออใช่ใช่ตรงนี้เลยง่ายครับผม ยี่ห้ออื่นเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษส่วนใหญ่
ก็ส่วนมากถ้าเกิดได้รับเครื่องหมายของกสทช.ตรงนี้นะครับ
ตรงไหนครับตรงนี้ใช่ไหมฮะอ๋อโอเค
เนี่ยครับผม อ่าส่วนมากก็จะเป็นภาษาไทยนะครับผม
ครับผม
ครับ เขาก็จะเริ่มสแกนมาแล้วครับ
อืม
มีช่อง เอช ดี ช่องธรรมดาครับผม
อ๋อ
ปกติเราจะดูแค่ สามห้าเจ็ดเก้า
ใช่ไทย พีบี
อ่า
เอส
ใช่ประมาณนี้
อ่าประมาณนี้
ส่วน ระบบใหม่ดิจิตอลทีวีของเรา
ครับกี่ช่องครับ
จะดูรองรับได้หมด สี่สิบแปด ช่อง
สี่สิบแปดช่อง
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะ อ่าออกอากาศอยู่ที่สามสิบหก
เปิดใช้งานอ่าออกอะ
ช่อง
สามสิบหกช่อง
ครับผม ก็มีระบบ เอช ดี ที่เป็นช่องที่เป็น เอช ดี นะครับประมาณ
ครับ
สิบ ช่องด้วย
อ๋อครับผม
อ่า หนึ่งพันแปดสิบ ไอ
อืมฮึ
ครับผม
ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าความต่างกับ
ได้
ช่องธรรมดากับ เอช ดี นี่มันจะต่างกันตรงไหน
ครับผม รอสักครู่นะครับผม
ใช่เพราะว่าผมอยากชมอ้ำเหลือเกินช่องเจ็ด เอช ดี ผมอยากชมอ้ำช่องเจ็ด
<laughs> เออแบบชัดเต็มตาเลยนะครับผม
เอช ดี ใช่ครับ ได้ไหมต้องรอให้มันสถานะเต็มใช่ไหมอ๋อแปดสิบห้าแปดสิบเจ็ดแล้ว
เดี๋ยวสักครู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
อ๋ออ๋อก็ชัดอยู่ฮะ
ครับผม ครับผม
โอ้โห เห็นชัดเลยครับเมื่อกี้ อะไรนี่สัญญาณอ่อนอะไรนี่ชัดขนาดนี้ อ่ะ ผมเลื่อนอีก
อ่ะ
อ่ะ ได้ไหม
คุณลองหมุนหมุนกลับด้านอีกอีกฝั่งเลยกลับด้านอีกฝั่งเลยครับ ปั๊บอ่า
ได้ไหมอ่ะลองอีกที
อ่ะอาจจะต้องเปิดไฟเลี้ยงนิดนึง
อ๋อ ต้องเปิดไฟเลี้ยงใช่ไหมฮะ มาแล้วมาแล้ว โอเค
นี่
โอ้โหครับ ชัดมาก เห็นขอบม่วงของเลน เคยเขาถ่ายเลยนะเนี่ยถ่ายรายการเลยนะเนี่ย
ครับผม
โอ้โห ถ้าเกิดดูจอ
อันนี้เป็นระบบ เอช ดี นะครับผมนี่เป็นระบบเอช
เออเอชดีเลยใช่ป่ะ
ดี ใช่ครับผม
ถ้าเกิดดูกับจอพวกจอ
ดูความ
สี่สิบ นิ้ว
ใช่
พวกจอใหญ่กับใหญ่ๆเนี่ยน่าจะสะใจ
ได้ครับผม
คมชัดสะใจ
ใช่ครับ เพราะว่าระบบภาพส่งมาก็เป็น สิบหกต่อเก้า แบบ wide screen แล้ว
อ๋อครับ
ครับ สังเกตคนจะไม่อ้วน น่าจะไม่อ้วนออกมาแล้ว
ครับโอ้ภาพคมมากนะ ถ้าดูแบบรู้สึกว่ามันต่าง
ใช่ครับผม
มันต่าง ต่างจริงๆต่างจริง
ใช่ครับ อันนี้ดูดูการเปลี่ยนช่องนะครับผมว่าจะเร็วจะเร็วจะช้าไหม
ๆนะครับ ดูความเร็ว ครับ
นี่ผมลองสุ่มกดดู
ครับ ในช่อง สามสิบห้า ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ อ่าไปเป็นช่อง เจ็ด เอช ดี นี่ก็คือความแรงของสัญญาณนะครับ
อ๋อ แสดงว่าถ้าเกิดมันดูมัน drop ลงไม่แรงปุ๊บ เราก็สามารถหมุนเสาตรงนี้เอา
ใช่ครับผม ใช่ครับ จะสังเกตง่าย
ครับ
แล้วหลังจากนั้น
ครับ
ตรงปุ่มสีเหลือง
อ่า
ที่คำว่า อี พี จีย่อมาจาก
ครับ
Electronic Program
ครับ
ก็แปลว่าเราสามารถดูรายการล่วงหน้าได้เลย
อ๋อ โอเค
รายการต่อไปเป็นอะไรดู
ของแต่ละช่องใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ไอ้แต่บางช่องเขาอาจจะไม่มี
ครับ
Electronic Program ในตอนนี้ก็มี
อ๋ออาจจะ อาจจะไม่โชว์ก็ได้
ใช่
น่าจะเป็นเฉพาะช่องที่แบบช่องหลักๆอ่าช่องหลัก
ใช่ครับผม อ่า เราดูวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ดูได้ดูล่วงหน้าได้ครับผม
ๆอ๋อครับ นะฮะ
ในช่วงแต่ละวันจะมีอะไรบ้าง
อ่าฮะอ๋อ
ดูล่วงหน้าได้เลย วางแผนการ อ่า รับชมข่าวสาร ดูรายการต่างๆได้เลยครับผม
อือฮึ
ก็จะประมาณนี้
อ๋อ โอเคฮะ
ครับผม รีโมทใช้งานง่ายครับคุณลองดูได้ครับ
ครับชัดมากครับ โอ้ รีโมท โอ้โห เบามากครับ เบา เบามากครับ เบาแบบ โอ้โห เราจะเบาสัมผัสนุ่มละมุนมือนี่ โอเคฮะ รีโมท อ๋อ เพิ่งสังเกตฮะ รีโมท เป็นภาษาไทยด้วยครับ
ใช่ครับผม
ง่ายมาก
ใช่ครับ
ชัดเจนเลยฮะ อยากลองดูครับ ตากล้องลองให้ดูนะฮะ เห็นใช่ไหมฮะ คุณลองอ่านนี่มีอะไรมั่ง
ใช่ครับผม
อ่ะ ท่านผู้ชมจะได้เห็น
อ่ะ
คุณแนะนำเลย
แล้วก็ ดูดู อ่า ที่มีบอกว่าเล่นพักหยุดเล่นซ้ำคุณสังเกตไหมว่ามันคล้ายๆกับพวก
เออฮะ
อ่า เครื่องเล่นดีวีดีใช่ไหม
เครื่องเล่นดีวีดีเออ มันคุ้นเคย
เพราะว่าตัวกล่องสามารถไอ้ Strong Pop One ตัวนี้
ครับ
สามารถดูหนังหรือดูภาพฟังเพลง
อือฮึ
ได้ในตัว
อืม
เชื่อมต่อ ยู เอส บี ด้านหน้าเนี่ยครับ
อ๋อ แสดงว่าถ้าเกิดผมมีไฟล์หนัง
ใช่
แล้วผมเก็บไว้ในพวก USB
ครับ
External Hard Disk ได้ไหม
ได้เหมือนกันครับผม
ไฟเลี้ยงพอใช่ไหมฮะ
พอครับผม
ก็เสียบปุ๊บก็เล่นได้เลยโอ้โหยืดหยุ่นมากยืดหยุ่นมาก
ดูได้เลย ครับผม ครับ หรือว่าจะตั้งตั้งอัดก็ได้ครับผมตั้งอัดใส่แฟลชไดรฟ์ฮาร์ดดิสก์เราก็ได้
ครับ อือฮึ อืมฮะ
อ่าบางรายการที่เราอาจจะอ่าต้องไปทำธุระข้างนอก
ครับ
ไม่ไม่เวลามานั่งดูตลอดก็ตั้งอัดไว้มาดูภายหลังก็ได้เหมือนกันครับ
ครับ อ๋อครับ ถามย้ำอีกทีหนึ่งราคาเท่าไหร่นะ ทั้งชุดทั้งชุด คุณจำได้ไหม
ทั้งชุดอันนี้
อ่ะเดี๋ยวคุณเข้ามาข้างในคุณเข้ามาข้างใน
ครับผม
ผู้ชมน่าจะเห็นแล้วว่ามันโอเคแล้วแหละใช้งานได้ดี
เดี๋ยวผม อ่าโอเคความคมชัดประมาณนี้
ใช่ประมาณนี้ถือว่าดีมาก
แต่อยากรู้ราคา
ใช่ผมอยากรู้ผมจะซื้อมาใช้เพราะผมไม่ไม่ได้หกเก้าสิบไม่ได้หกเก้าสิบไม่ได้คูปองอ่ะ
สำหรับคนไม่มีคูปองใช่ไหมครับ
ไม่มีบ้านไม่คนไม่มีบ้านอ่ะ
ประมาณหกร้อยเก้าสิบบาท
เออ อ่ะหกร้อยเก้าสิบบาท
ส่วนเสาสัญญาณ
ครับ
ประมาณห้าร้อยห้าสิบบาท
ห้าร้อยสิบบาท
ครับผม
รวมกันก็พันนิดนิด
พันนิดๆถือว่าคุ้มครับ
โอ้ถือว่าคุ้มนะ เพราะใช้ซื้อแล้วก็ใช้ยาวใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วก็รายการทั้งหมดเป็นรายการดูฟรี
เราดูฟรีไม่เสียตังค์
ไม่ได้เสียตังค์เหมือนระบบจาน
จานดาวเทียม
อ่ารองรับสมาชิกงั้นไม่ใช่
อ่าโอเคโอเคเข้าใจแล้ว
ครับผมดูฟรีเลยครับ
เฮ้ยคุ้มนะเนี่ย
ครับผม
ราคานี้แต่ว่าถ้าเกิดคนที่มีบ้านมีได้คูปอง
ใช่ครับก็น่าจะแลกได้ฟรีเลย
แลกได้ฟรีก็ไม่ต้องอะไรเลยชิวๆเลย
ครับผม ใช่ ใช่ครับ
ถือว่าคุ้มค่า
ครับผม
โอเคมีแนะนำอะไรไหมหรือหมดแล้วแหละ
น่าจะหมดแล้วครับผม
เอาแล้วเนาะ
ครับผมเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเราก็จะมาอัปเดตที่รายการ
งั้น ครับ
BuyCOms TV เราอีกครั้ง
อ่า ได้ได้โอเคงั้น
นะครับผม
ไปแล้วกัน
ครับผมครับ
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ